สวัสดีจ้าพี่น้อง บรรยากาศสวนแอปเปิลช่วงนี้จ้ะพี่น้อง ใบเริ่มเปลี่ยนสีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ายังดกอยู่เด้อจ้า ยังมีดกอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าใบเริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้ะ เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลือง ใกล้จะร่วงแล้วจ้ะพี่น้อง ใบแอปเปิล ลูกยังดกอยู่จ้ะ ยังเหลืออีกหลายต้นอยู่จ้ะที่แบบว่า เขายังดกอยู่แม่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ต้นนี้ก็ยังมีอยู่จ้ะพี่น้อง แอปเปิลจ้า ยังดกอยู่จ้ะ ยังมีหลายต้นอยู่จ้ะพี่น้องที่ยังดกอยู่เนาะจ้ะเนาะ เลาะสวนแอปเปิลคือเก่าจ้ะเขามาหาไก่ เขามาหาไก่มาเก็บแอปเปิลออกไปให้กวางแม่จ้ะพี่น้อง อากาศดีจ้ะมื้อนี้70กว่าองศาฟาเรนไฮต์จ้ะ อากาศดีมีแดด อุ่นจ้ะมื้อนี้พี่น้องอุ่น อากาศใช้ได้จ้ะวันนี้ แต่ว่า มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิ บ่มีเด้อจ้ะพี่น้องอากาศนะจังซี่จ้ะก็สิเริ่มแบบว่า ครึ้มเด้อบัดทีนี้ครึ้มฝนตกจังซี่นะจ้ะ เริ่มมีฝนเริ่มฝนตกจ้ะพี่น้องแม่จ้ะ ใบเขาเริ่มเปลี่ยนสีแม่จ้ะ ใบแอปเปิล แต่ว่าเขายังดกอยู่จ้ะ แม้แต่ผึ้งยังออกจากรังเลยจ้ะมื้อนี้ ผึ้งก็มีออกจากรังจ้ะมื้อนี้เพราะว่า อากาศมันดีจ้ะ อากาศแบบว่า ปลอดโปร่งหมดมื้อเลยจ้ะ นี่จ้ะ เลาะสวนแอปเปิลคือเก่าจ้าแต่เป็นเหลืองๆออกไปที่เลยออกไปเป็นเหลืองๆเลยจ้ะ นั่นคือสาลี่จ้ะพี่น้องคือสาลี่เด้อฟังทางนั้น ฟังทางถ้าสีแดงๆนี่จะเป็นแอปเปิลจ้ะ ถ้าม้วนสีเหลืองๆอาจจะเป็นสาลี่จ้ะพูดแนมเห็นอยู่พุ่นจ้ะ พูดนั้นเป็นสาลี่จ้ะต้นสาลี่ก็ยังดกอยู่คือเก่าจ้ะพี่น้องดกอยู่คือเก่า ตะล่วงก็ล่วงไปจ้ะ ตะล่วงก็ล่วงไป แต่ว่าก็ยังดกอยู่ ก็แม่ทิพย์ก็บ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะปีนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยจ้ะบ่ได้ เฮ็ดวงเฮ็ดวายบ่ได้เฮ็ดหยังเลยจ้ะ แม่ทิพย์ก็เก็บไปอย่างเดียวเก็บไว้ เก็บไปให้กวางข้างนอก ที่เก็บมาจ้ะ เก็บมื้อละถังละถังไปให้กวางไปมึง กวางกินบัดทีนี้ก็ไปแบบว่า เอาไปกองไว้ยามมื้อแลงกวางก็มากินก็กองก็เพลิดเพลินนำกวางจ้ะ นั่งในบ้านมึงโทรทัศน์ มึงกวางกินแอปเปิลจ้ะพี่น้อง แอปเปิลที่เก็บออกไปให้เขาอะ บางมื้อก็มาสี่มาห้า บางมื้อก็มาสองมาสามจั่งซี้นะจ้ะ มันก็เลยเพลินแหมจ้ะ มีมาซุมื้อจ้ะ แล้วก็แอปเปิลก็หมดซุมื้อที่เก็บออกไปอะจ้ะ ใบไม้เปลี่ยนสี กำลังเริ่มร่วงจ้ะพี่น้อง แอปเปิลก็ยังพอมีให้เบิ่ง ใบเขากำลังเริ่มร่วงคือกันจ้ะ เริ่มทยอยร่วงไป แต่ว่าลูกก็ยังดกอยู่จ้ะ เปลี่ยนสียังบ่ทันได้ร่วงปานใด ก็มีร่วงมั่งจ้ะ แต่ว่าหั้งบ่ทันได้หลายปานใดจ้ะพี่น้อง ชมสวนแอปเปิลคือเก่าจ้า สวนแอปเปิลเหมือนเดิม เลาะสวนจ้ะ เลาะสวน สวนแอปเปิลจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสี กระทบกับแสงตะวันจ้ะพี่น้อง เหลืองอร่าม ตัวร่วงก็ร่วงไปเนาะจ้ะเนาะ มึงไหนจ้ะ สวนแอปเปิล ปล่อยไก่ออกหากิน ชมแอปเปิล กินไปนำ ชมไปนำ ยังดก ยังดกจ้า แอปเปิลยังดกอยู่ ผึ้งก็ออกจากรัง เพราะว่าอากาศมันดี เขาก็ออกจากรังจ้ะพี่น้อง ผึ้งก็เลย ถ้าอากาศหนาวเขาบ่ออกเด้อจ้ะ เขาจะอยู่ในรังเขา นี่จ้ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย